ของขวัญวันเกิดมีคนเดียวให้
อืม เอา เอาทำไง
โอ้ข้าวหอมกับของขวัญของเขา
อันเนี้ย
อันเนี้ยของน้าหมวยเนี่ยในการห่อเนี่ย
โอ้โห แกะดูดิบีบีแกะดูดิ
แกดิ
อันนี้เหมือนหน้าตามาก
ไอแกะอันนี้ก่อน
มันอันนี้เนี่ย อันนี้จะละลายแล้วเนี่ย
บีบีแกะก่อนเร็วๆ
เอาพี่น้ำฝนส่งมาให้น้องก่อน
พี่จะโพสเอาถ่ายรูปถ่ายรูป
โอ้โหของน้ำฝนมีประโยชน์มากเลยนะ
อ่ะเร็วๆ
ขนมผลมีประโยชน์สุดแล้ว
อ่ะ
อ้าวของน้ำฝน
ถ้าที่
น้อง
มี
ดูมา
น้องน้องรับของพี่น้ำฝน
ประโยชน์สุด
เอาน้ำฝนให้น้องเร็วๆ
อ๋อทำไมมันตาอย่างนี้ข้าวหอม ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
โอเ
โอเค
โอ้ย
ค
มาแกะกัน
กินเค้กกินเค้กเร็ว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 
มาแกะกันแกะกัน
มาแกะกินเค้กก่อน
โอ้ยอย่าเพิ่งแกะกินเค้กก่อน
แกะกัน แกะกันแกะกัน
โอ้โห
โอ้โห
ดูดิ
ก็บอกว่าอย่าห่ออย่าห่อ
ว้าว
อันนั้นของพี่รัตนะ พี่รัตให้นะดูดิดูดิมีอะไรบ้าง
โอ้ยนี่ใส่ไม่ได้
เดี๋ยวค่อยแกะทีละอันดิใบฟ้า
ใส่ไม่ได้
ใส่ไม่ได้หรอกเนี่ย
โอ้ขอบคุณค่ะ
ต้องพี่ต้องฝนนั่นแหละ
มามามา
ใบฟ้าดูดิไอไอพี่รัตซื้อเอลซ่าให้อย่างสวยเลยนะ สีแดงอ่ะ ดูดิ
ว้าว
เอลซ่าแบบสวยมากเลยอ่ะ
โอ้ยเนี่ยใส่ไม่ได้มันใหญ่เกิน
เออใส่ไม่ได้
อันนี้ให้ให้พี่น้ำฝนดีไหมเนี่ย
อันนี้ต้องพี่น้ำฝนแล้วแหละมันใหญ่เกิน
ช่วยกัน
เขาไม่สนใจแล้ว
ช่วยกันช่วยกัน
มันเห็นกล่องใหญ่ไหม
อันนี้มันตุ๊กตาหมีเรารู้ ไม่ใช่ ตุ๊กตา
โต๊ะเรียน
ตุ๊กตา ไม่ใช่
มันคืออะไรอะน้อง
มันคือตุ๊กตา
เอากรรไกรมาดิ
กันไกร
ไปเนี่ยได้ไง
อันนั้นนะ อันนี้
เออ
โอ้โห
เฮ้ย
เละ
ตุ๊กตา เฮ้ย ตุ๊กตา
โอ้
อ่ะเอา
แม่ ตุ๊กตา
เบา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 
นี่ตรงนี้เทปตรงนี้
เอาตรงไหนเอาโคตร
ตรงนี้ตรงนี้
โอ้โห บีบี กล่องนี้ใครเป็นคนให้เนี่ย
น้ำหมวย
อันนี้
ฮะบีบี
อันนี้ของน้ำหมวยขอบคุณนะคะน้ำหมวย
ทำไมวันนี้บีบี
อันนี้ของใคร
วิญญาณออกจากร่างเหรอ
นายเอ๋ใช่ไหม
ทำไมดูเออเออวะ
น้าเอยังไม่ให้เดี๋ยวจะทวงของน้าหนุ่มด้วยนะ
โอ้โห บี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 อะไรเนี่ย
โอ้ บีบีโอ้
โอ้โห
บีบีตัวเบอเริ่มเลย
โอ้
ใหญ่กว่าของพี่อีกอะ
โอ้โห ดูดิดูดินุ่มมากเลยนะเนี่ย
โอ้ย ไอ้เจ๊ก็
ว้า
เจ๊ก็
วบีบี
อันนี้ของบีบี อันเนี้ยหอมอันเนี้ย
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เฮ้ยแกะออกมาเร็ว
โอ้ย
โอ้ย
ว้า
อันนี้รอบรอบพี่รัฐซื้อให้เวลาไปซอยสิบหก
ว ว้าวน้องมองบีบี
มึงมักหล่มอีดิมักหล่มไรกูโม
อ่ะของพี่แกะ
อ้าวนี่ของพี่ฟ้าแกะดูดิของพี่ฟ้ามีประโยชน์มากเลยนะ
แกของพี่ไปฟ้า
เล็กไม่สนใจแล้ว
อันนี้ของ ทำไมมันเริ่มไม่สนใจ
ไหนไหนหันหน้ามาดูดิหันหน้ามา
ยังงงกับอันเนี้ยทำไมมันห่อเล็กกว่า
เอาแล้วป้าป้าให้อะไรอ่ะ
แกะแกะ โอ้ย
คืออะไรอ่ะ
มันคืออะไรอ่ะ
อันนี้ขนม
โอ้
อันเนี้ย
โอ้
โอ้ยน้าหมวยให้แค่นี้เองเหรอเนี่ยเอา
แล้วดูห่อ
ดูสิ น้าเอ๋
เร็ว
และดู
อันนี้คืออะไรอ่ะ
โอ้
โอ้โห
เตะ
นุ่มมากเลยนะ
อันนี้ของน้ำฝนอันนี้ของพี่น้ำฝน
ดูสิเนี่ยน้าเอให้ตัวมาเริ่มน้ำมวยให้แค่เนี้ย
โอ้ย
แกะดูดิอะไรอ่ะ
อันนี้ของพี่
เอาแกะทีละอย่างดิ โอ้โห บีบีดู อันนี้อันนั้น
โอ้พี่น้ำฝนให้สี
บอกนะ
ของพี่
ว่าไม่มีสมุดให้
อันนี้ของพี่ไปฟ้า
เอาของพี่ไปฟังเหรอนั่น
นี่ของพี่น้ำฝน
ใช่
น้ำฝนให้อะไรสมุดก็พอดีเลย
น้ำฝนให้สมุด
พอดีเลย
เนี่ยสิบสองสี
โอ้โห
ใช้ไม่ดีแบบนี้ใช้ไม่ดี
แบบไหนถึงจะดีละเด
มันถูกดี มันถูก เสียอะไรนะ
ดูดูนี่ดูนี่ดูนี่อะไรน่ะ
อะไรอะอะไรอะ
อันที่มึงเกลียดที่สุด
ไม่เกี่ยว
กอไก่ ร้องไห้พอเปิดแล้วร้องไห้ทำไงอ่ะ
เฮ้ยเย้
อันที่เธอเกลียดที่สุดนะ
โอ้โห น้ำฝนน้องดีใจมากเลย
เอาไหน
ได้อะไร อันนี้คืออะไร
ได้ตังถือ
เออ
หนังสือหนังสืออะไร
หนังสืออะไร ดูข้างหน้าดิ
หนังสืออะไร
หนังสืออะไรหนังสือตัวอ่าน
ก็อ่าน
ว้า
อันนั้นข้าวหอม
เอาโยนทิ้ง
นั่นไง มันบักลมมีดิ <laughs> มันบักลมหลายกูโมโอ้ยเนาะ
เอามาเร็วๆเร็วๆตัด
ตุ๊กตากูเป็นหมันบีบีไม่ชอบตุ๊กตานะหรอ ไปให้พี่รัฐแกะให้ดิพี่รัฐ
ตัดกินเร็วๆรีบตัดกินเลย
ละลายหมดแล้วอ่ะ
อันนี้ใครซื้อให้เนี่ย
ไม่ไหว
เยอะ อันนี้พี่รัฐซื้อให้นะ
มาตัดกินเร็ว
เท่าไหร่เนี่ย
มีลูกบีดด้วยนะสี่สิบเก้าบาท โอ้โหบีบี ชอบโอ้โห
เวนเวนดูดูเวน
สรุปแล้วชอบโซโล่มากที่สุดนะคะ โอ้โห
โอ้โหอาคา
โอ้โห
อุ้ยอร่อยมากเลยอ่ะ อืม
โอ้ยมีนกหวีดด้วยไหม
ไอติมอร่อยมาก
บีบีไปดูดิตุ๊กตานะ ให้ตุ๊กตาบีบีชอบไหมน่ะ
ว้าสี
โอ้โห ถ้างั้นให้พี่น้ำฝนดีไหมเนี่ยตุ๊กตาม้าน้ำนอนกอดตอนคืนน่ะ
อันนี้ยังไม่ได้เหล่านะ เอาไปเหล่าเอง
ฉันชอบอันนี้มากกว่ามาน้ำอีก
โอ้โห
นี่ไง
ราคาเท่าๆกันเลยนั่นน่ะ
ไทเกอร์
เย้
มาสามบอกอ่ะ
โอ้ย
มันนอนนุ่มนะ มันนอนพอดีแบบกอดพอดีตัวไง
มาได้น้อง
โอ้สวยจัง เออ มันไม่สนใจ
ไม่หรอก
เอาเอา
โอ้มันอะไรตูดแล้ว
ตกลงนะให้มาน้ำน้ำฝนนะ
อันนั้น อันนั้นสามร้อยกว่าบาทนะนั่นอ่ะ
อะไรมาลองแล้วนะ
อร่อยมากไอติม
สามร้อยไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่กิน
แหม
ไม่ชอบไอติม
พี่อย่างนั้นต้องไปซื้อซอยสิบหกอ่ะ
ไม่ อันนี้มันไอติมแบบนี้
โอ้ย กูหวงสิกูซื้อลมสิบอันนะบีบีไม่ชอบตุ๊กตาเหรอ
ต้องหาอะไรมาเป่า
ให้
เออ เอาตักใส่กล่องแก
เออ
มีกล่องไหมน่ะ เอาใส่ตู้เย็นอ่ะ
นั่นไง
มาแม่มากินซอยกันแบบนี้